สวัสดีค่ะ เราอยู่สนามบินเชียงใหม่ตอนนี้ เรากำลังจะไปกรุงเทพค่ะ นี่เรากำลังถึงสุวรรณภูมินะคะ ตอน 10:15 แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกินกัน ซึ่งเราจะมีคนเฝ้ากระเป๋าอยู่นะคะ นี่เราจะทิ้งกระเป๋าไว้ให้นุกกับพี่ภูมิเฝ้า บ๊ายบาย
คิดยังไงกับหน้าที่นี้อะที่ได้รับมอบหมาย
คิดยังไงกับหน้าที่นี้คะที่ได้รับมอบหมายในการเฝ้ากระเป๋า
ภาระอันยิ่งใหญ่
<laughs>
ผมจะทำมันให้ดีที่สุดเนี่ย
<laughs> เพื่อปากท้องทุกคนอ่ะ
ตอนนี้เราติดปัญหาเครื่อง delay นะครับ flight ต่อไปมันเลื่อนไปกี่ชั่วโมงครับ
50 นาที
50 นาที
เดี๋ยวตอน
รอขึ้นเครื่องตอน
เราเช็คอินตอนกี่โมง เช็คอินตอน
บ่าย 2เท่าไหร่
เช็คอินเช็คอิน
รอเช็คอินบ่าย 2ครับ
โอเค
เตรียมกันก่อนเตรียมกันก่อน
เอ๊ะ
เตรียมมาเนี่ย
ภูมิรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ถ่ายบรรยากาศ
เปื่อยมากเลยครับ ไม่รู้ทำอะไรแล้ว หลับไปหลายคืนแล้วยังไม่ได้ไปสักที เหนื่อย จังเลยรอไปญี่ปุ่นอยู่ สู้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนอีวาแอร์นะคะ เจ๊
เจ๊ ทักทาย
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนข้างๆกันว่ารู้สึกยังไงนะคะ คือตอนนี้ขอรีวิวก่อน นี่ มันจะมีนี่ด้วย เขาแจกหูฟังด้วยค่ะ แต่เขาบอกว่ายังเปลี่ยนภาษาไม่ได้เพราะจอมันล็อกต้องรอเครื่องขึ้นก่อน เราถึงจะดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ใช่ไหมคะ
กำลังจะบินไปไต้หวันแล้วค่ะ
ข้างหน้าเป็น
Good evening, ladies and gentlemen. Captain Eric Wang speaking.
หมุนกล้องนะคะ
Behalf of all the crew, welcome to EVA Air Flight PR68 from Bangkok to Taipei.
หมุนกล้องนะคะ
We should be ready for departure in about 10 minutes.
เรานั่งใกล้กันหมดเลยค่ะ
Today our flight time is 3 hours and 6 minutes with initial cruise altitude
เพราะ ว่าเราอะ เป็นกรุ๊ปที่เช็คอินเช้ามากก็เลยได้นั่งในกรุ๊ปเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันตรง transit ตรงไต้หวันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าว่าประสบการณ์การนั่งอะ เราดูหนังอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเจอกันนะคะ
从曼谷前往台北。
นี่เรากำลังจะ เป็นผู้ประสบภัยนะคะ เพราะเราไม่มีเงินของไทเปเลย แล้วเรากำลังจะอยากกินน้ำกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนหาวิธีการจ่ายเงินอยู่
โอเคมันสแกนได้
นี่นะคะเจ๊จอย เราจะ
หาวิธีสแกน
หาวิธีสแกนอยู่นะคะ ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัยนะคะทุกคน เราจะดูกันว่าเราจะได้กินน้ำไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ตอนไปถึงเกตว่าจะได้กินน้ำไหม สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะ วันนี้เรากำลังรอทรานสิตเครื่องไปที่โอซาก้านะคะ ตอนนี้รถบัสก็มาแล้ว แต่ทุกคนดูยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ตื่นยังคะ
พร้อมลุยนะครับ
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
พอแล้วเหรอคะ เมื่อคืนนอนตรงไหนคะ
นอนตรงนี้
เมื่อคืนนอนตรงไหนคะหนู
ตรงนู้น
พี่เต่าคะพร้อมหรือยังคะ
สู้ๆ
พร้อมยัง
พร้อมเต็มร้อยครับ
เมื่อคืนนอนตรงไหนคะ
ไม่ได้นอนเลย
ทำไมไม่ได้นอนคะ แต่ได้ยินเสียงกรนนะคะ
เพิ่งนอนตะเกีย
อันนี้คือ
ครึ่งชั่วโมงอะ
บรรยากาศห้องนอนของเราเมื่อคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โอซาก้านะคะ ติดตามชมได้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเช็คอินกันที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะทุกคน พี่ตาว
โอซาก้า
โอซาก้า
เราจะไปไหนกันคะพี่นิ่ม
โอซาก้าค่ะ ไปไงอ่ะ ปราสาทโอซาก้า
ไป เราจะไปยังไงเหรอคะจอย
เออ นั่นแหละ
เราจะเดินไปหรือว่าเราจะนั่งรถไปยังไงตอนนี้
ไปยังไงอ่ะ เราต้องนั่งรถไป
เราต้องนั่งรถไปใช่ไหมคะ
เรียก รถมายังเราต้องเรียกรถมายัง
เอาอะ
ถามความรู้สึกหน่อยค่ะเอ็ดดี้
หนาว หนาวครับ
รู้สึกยังไงคะ หนาวไหมคะ
หนาวหนาวครับแต่สู้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะนุ
ตื่นเต้นมากครับ
นี่คือบรรยากาศที่พักของเรานะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ปราสาทโอซาก้านะคะ เย่ เย่ ปิ้ว ทำอะไรอยู่คะ
เดี๋ยวยืนรอรถไฟฟ้าครับ
กำลังจะไปไหนคะ
เรากำลังจะไปไหนอะปราสาท
ปราสาทอะไรคะ
โอซาก้า
นี่นะคะสองคนนำทางของเรานะคะ
เซแล้วเนี่ย เอาไปลงซาไก
นี่นะคะ navigator
นี่ก่อนนะทาคาชิอะไรเนี่ยทาคา
ที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เจ๊รู้สึกไงคะ
หิว
<laughs> ใช่ค่ะ วันนี้เรายังไม่กินอะไรนอกจาก low cost calorie
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่ม
low calorie นะคะ
ลุยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกแล้วเจออีกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายตอนรถไฟมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแล้วก็ตอนรถไฟมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกับเจ้านายมั้ง <laughs> ที่ปราสาทโอซาก้านะคะ
到着の電車は堺筋本町、天神橋筋6丁目方面、北千里行きです。
ตอนเข้าไปข้างในจะถ่ายหน้าตัวเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายติดหน้าคนอื่นเนาะ เราจะไม่ถ่ายติดหน้าคนอื่นนะคะ พี่นิ่มนั่งโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็เจอพี่เป้เขากันแล้วนะคะวันนี้ <laughs> ตอนนี้เราเจอทุกคนแล้วนะคะทุกคน
แป้งกินไม่ได้แน่นอน
น้องฟานอู้กับกล้องออฟฟิศหน่อย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ไหนวะโอซาก้ามาเที่ยวที่อะไรนะ
ไคยู
คังพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับ
เราเจอพี่เป้กันแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ผู้บริหารค่ะ จะร้องไห้ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมากินข้าวมื้อแรกในโอซาก้ากันนะคะเดี๋ยวเราติดตามดูกันว่าวันนี้เรากินอะไรนะคะ เราจะมารีวิวอาหารในลอสันกันนะคะอันนี้มันเป็นตัวที่โด่งดังที่สุดใน Twitter ของปี 2220 ว่ามาญี่ปุ่นต้องกินก็คือมันคือ Parma ham สดข้างในเป็นครีมชีสนะคะเดี๋ยวแอมจะลองชิมนะคะว่ามัน อร่อยแค่ไหนนะคะ กลิ่นหอมค่ะหอมแฮมก็มันเป็นแฮมอะเนาะแล้วก็เป็นครีมชีสนะคะ อร่อยค่ะ <laughs> อร่อยจริง มันเค็มๆกับเปรี้ยวๆเนาะ มันเค็มแฮม ไอตัวแฮมสดเนี่ยมันจะเค็ม แต่ชีสเนี่ยมันก็จะทำให้นัวขึ้นค่ะ
นัว
อร่อยค่ะ นี่ต้องพุดดิ้งพุดดิ้งให้บีรีวิวเพราะกินหมดไปอันนึงแล้ว
อร่อยมากหมดเลย หมดแบบ เหมือนอะไรวะปอบลง
จริงๆก็ปอบลงจริงๆค่ะทุกคนโอเด้งก็หมด ข้าวปั้นก็อยู่ ซองมันอยู่ในถังขยะแล้วค่ะทุกคน
<laughs> หิว
หิวมาก